นิทานเรื่อง ยักษ์และไก่ กาลครั้งหนึ่ง ยังมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง มันทั้งสูงและชันจนไม่มีใครสามารถปีนขึ้นไปได้ บนภูเขานั้น มียักษ์เกเรและดุร้ายอาศัยอยู่ตนหนึ่ง มันมีผิวกายสีน้ำเงิน และมีเขางอกที่กลางกระหม่อม บริเวณโดยรอบภูเขานั้นเป็นพื้นที่ทำนา เช้าวันหนึ่ง เมื่อชาวนามาถึงที่นา ก็พบว่าข้าวในนาของพวกตนนั้น ถูกเหยียบย่ำทำลาย ไม่เหลือชิ้นดีเลยสักต้นเดียว พวกเขาพบว่ามีรอยเท้าอันใหญ่โตของยักษ์ ปรากฏอยู่บนผืนนาย่อยยับนั้นอย่างมากมายอีกด้วย เหล่าชาวนาจึงพากันไปที่ภูเขา และพร้อมใจกันส่งเสียงเรียกร้องต่อยักษ์ ขอให้หยุดการกระทำอันเลวร้ายนี้เสีย แต่ยักษ์อันธพาลกลับส่งเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วหุบเขา ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคือยักษ์ที่โหดร้าย หากพวกเจ้าอยากให้ข้าหยุดก่อกวน ก็จงส่งมนุษย์มาเป็นอาหารให้แก่ข้าวันละหนึ่งคน ชาวนาได้ยินดังนั้น ก็พากันโกรธมาก และร้องตอบ นี่มันมากเกินไป เจ้าเป็นใคร จึงคิดว่าทำได้ถึงเพียงนั้น ไม่มีสิ่งใดที่ข้าต้องการแล้วจะทำไม่ได้ เจ้ายักษ์ตอบ ถ้าเช่นนั้น ภายในคืนนี้คืนเดียว เจ้าจงสร้างบันไดหินหนึ่งร้อยขั้นจากยอดเขาลงมายังผืนนาให้สำเร็จ ก่อนที่ไก่จะขันในตอนรุ่งเช้า หากทำได้ เจ้าจะจับมนุษย์เป็นอาหารสักกี่คนก็ตามใจ เจ้ายักษ์ไม่ลังเลที่จะรับคำท้า ได้ ตั้งแต่คืนนี้ไปจนกระทั่งไก่ตัวแรกส่งเสียงขัน หากข้าสร้างบันไดหินร้อยขั้นไม่สำเร็จแล้วก็ ข้ายอมหลีกหนีออกไป และจะไม่กลับมาก่อกวนพวกเจ้าอีกเลย ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ดังนั้น ก็แยกย้ายกันกลับไป ครั้นค่ำคืนอันมืดมิดก็เข้ามาเยือน เหล่าชาวนาต่างพากันนอนหลับพักผ่อน ส่วนเจ้ายักษ์เกเรนั้น ก็ได้แอบเข้ามาในหมู่บ้าน แบบเงียบๆ มันนำเอาถุงผ้าสีดำมาด้วย ไว้สำหรับสวมคลุมบนหัวไก่ทุกตัวในหมู่บ้าน เพื่อให้ไก่ไม่สามารถเห็นแสงตะวันได้ จะได้ไม่ตื่นขึ้นมาขันในตอนเช้านั่นเอง เมื่อยักษ์จัดการคลุมหัวไก่ได้ครบทุกตัวแล้ว มันจึงเริ่มสร้างบันได แม้ว่ามันจะสร้างบันไดด้วยความแข็งแรงและว่องไวปานใด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายนัก แล้วรุ่งเช้าวันใหม่ก็มาถึง แต่กลับไม่มีเสียงไก่ขันเลยแม้แต่ตัวเดียว เจ้ายักษ์กระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ในใจ แล้วเร่งมือสร้างบันไดหินให้ครบร้อยขั้นตามข้อตกลง มันรู้สึกดีจนต้องหัวเราะออกมา เมื่อบันไดหินขั้นที่ เก้าสิบเก้า ได้ทำสำเร็จลง ขณะที่เจ้ายักษ์กำลังแบกหินไปทำบันไดขั้นสุดท้ายนั่นเอง เทพองค์หนึ่งก็ไปดึงเอาถุงผ้าสีดำออกจากหัวไก่ตัวหนึ่ง เมื่อมันรับรู้ได้ถึงแสงตะวัน มันจึงส่งเสียงร้องออกมา เอก เอก ครั้นไก่ที่เหลือได้ยิน ก็ต่างส่งเสียงรับตามวิสัยของไก่ เสียงไก่ขันดังระงมไปทั่วบริเวณ ส่วนยักษ์เกเรที่ดุร้ายตนนั้นก็ต้องยอมหลีกหนีไปแต่โดยดี ต่อมาเหล่าชาวนายังได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบันไดหินขั้นสุดท้าย เพื่อขึ้นไปชมแสงตะวันบนยอดเขาแห่งนั้นอย่างมีความสุขตลอดมา